องค์จอมกษัตริย์ชัยยะ พระน่ะเป็นราชาครองถิ่น ผู้เก่งกลาง ในสารวิน ใครๆได้ยิน แล้วจะหนาว เราเป็นนักรบตัวลืง ในเรื่องฝีมือ เราเหนือ ถ้า อยู่ป่า เราคือเสือ ที่อยู่เหนื
ต้องได้อย่างนี้สิ ท่านลุง
อ ภูเขา
พระองค์ท่าน
ถ้าเราเป็น มรดก ก็เปรียบเหมือนนกอินทรี ไม่มีนกเหยี่ยว เขาเฉียวติงเมื่อเจออินทรี แล้วต้องเศร้า เมื่อแพ้ห่าง กลางปีก มันก็ต้องหลีก ให้เรา
ใครมันต้องกลัวพระองค์ท่านแล้วพระเจ้าค่ะ เราได้สั่งจัดทัพ เอาไปขับ ไปสู้ เราจัดทัพ รออยู่ เอาไว้ หลายหมู่หลายเรา
ทหารทวน มือปราบ ทหารดาบ มือดี จะยกทัพ ไปราวี
ใครต้องกลัว
ใครไม่มี เทียบเท่า หัวเมืองเล็ก อยู่ขอบขอบ ต่างพี่นอบ พี่เท้า ขอพุทธเจ้าค่ะ
หม่อมชั้นมกโทถวายพระคมพระองค์ท่านโดยพระเจ้าค่ะ
พระมุฉันมะการพุทธเจ้าค่ะ
เจริญสุข ทั้งสองคนทหารรักของกู กูองค์กษัตริย์ชัยยสุระมหาราช12 ปันนาต่างยอมสยบอยู่ใต้เบื้องยุคลบาทแต่ไร้ซึ่งราชโอรส สืบราชสมบัติมีเพียงราชธิดา สุรัตวดี และขณะนี้ใกล้ที่จะสำเร็จตำรับพิชัยสงครามแล้ว ไอ้มกราน
รับได้กราพุทธเจ้าค่ะ
และไอ้มกโท
รับด้วยเกล้าพระเจ้าพระองค์ท่าน
มึงเห็นว่าของขวัญอะไรวะ ที่เหมาะสมจะรับขวัญ กษัตริย์หญิงองค์แรก
ขอเดชะพระองค์ท่าน หม่อมชั้นมกโทมองเห็นสิ่งใดแล้ว แผ่นดินของทานตะวัน ปกครองโดยกษัตริย์สิริชัยราชา กษัตริย์สิริชัยราชาเป็นกษัตริย์ที่แสวงหาธรรมะใส่ตัว
ใช่พุทธเจ้าค่ะ
ไม่เคยคิดเรื่องศึกเรื่องสงครามเลย
เราสมควรกรีธากองทัพ ยกทัพไปทันตะวัน และยุทธตะวัน เป็นของฝัน กับราชธิดาพุทธเจ้าค่ะ
สมควรแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
มึงทั้งสองคนรับฟังคำสั่งกู วันรุ่งพรุ่งนี้ กูจะกรีธากองทัพสู่แผ่นดินทานตะวัน หากทหารของกูคนใด สามารถเปิดประตูเมืองให้กับกูเป็นคนแรกได้ กูจะมีรางวัล ให้อย่างงาม
รับได้กราพุทธเจ้าค่ะ
เราสองคนมุ่งหน้าไปท่านลุง เอยต่างตาลเคลื่อนทัพ เอย โดยฉับไว ตัวของเราเอยมุ่งไป เอย ฆ่าศัตร
เอู ยถึงแม้นชีวิต เอยเราจะตาย ก็ไม่ยอมเอ่ยแพ้ใคร
ออกศึกออกสงคราม
เอ ยชายชาติทหาร
ทหารทุกคน
เคลื่อนทัพเร็ว
บุกเข้าสู่มีของทานตะวัน
ผมเป็น ทหาร แนวหน้า มา รักษา เมืองด่าน คิดถึงเมีย อยู่ที่บ้าน มาทำงาน ไกลน้อง
ต้องจากพ่อจากเพื่อน หลายๆเดือน กว่าจะกลับ พระราชา ท่าน กำชับ ให้ผมมารับ สนอง
ผมเป็น ทหาร เมียห่าง ยัง ไม่สาง ความเศร้า เธอคิดถึงผัว บ้างหรือเปล่า น้องเมียเรา ทั้งสอง
ต้องจากคนรัก ประดับประเดิด กันทั้งหมู่เกิด หมู่กอง
เป็นยังไงบ้างเพื่อนหมู่กอง
เราเองให้น้ำหมู่กอง
เราหมู่เกิดได้รับมอบหมายจากองค์พระมหากษัตริย์ ให้ดูแลอยู่เมืองหน้าด่าน
คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า
ใช่เพื่อน
เฮ้ยทหารทุกคนล้อมเอาไว้
ทหารเราไว้ ทหารเราไว้ ขอแจ้งให้ทราบ นี่เป็นกองทัพ ของเสียสุรมหาราชแห่งรุ่มน้ำสารวิน ทหารท่านตะวัน หากรักตัวก็ตายหลีกทางไป
เอาสิ บ้านใครอยู่อู่ใครนอน ยายท่านมาลุกลานแห่งเมืองของเราด้วย
ปากแกงมึงตายเถิด
เอาโคมพระยาค่ะ
ทำใจให้สบาย ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เข้าใจไหม องค์จอมกษัตริย์สิริชัย ผู้มี พระทัยยึดมั่น พระมันสวดมนต์ทุกวัน
สาธุเพคะ
ให้เข้าคันอโค
อนุโมทนาด้วย
สมาธิ กรรมฐาน อยู่แต่ในบ้าน ในเมือง ใครนมดาหาเรื่อง พระไม่เคยเคืองตอบโต้
ฉันทราบดีเพคะ
พระมันสวดมนต์ ไหว้ พระ มีแต่ธรรมะ ธรรมโม พุทโธธัมโมสังโฆ
สาธุด้วยเพคะ
สายตาเนี่ยประชดประชันเหลือเกินนะ
กระหม่อมฉัน เหมัน
ต้องเอาเยี่ยงอย่างไว้สิ
ก็คงต้องหัน ตามพี่
เป็นสิ่งที่ดีเลยละ
ในเมื่อพระมุมทางนี้ มันก็คงดี อักโข พระองค์มาใช้ ชีวิต แบบไม่มีพิษมีภัย
นี่แหละเป็นสุขแล้ว
ใครก่อสงคราม ยามใจ พระพี่ไม่ไป ตอบโต้ พวกเราถือศาสนาพุทธ ร่มเย็นประดุจ ร่มพอง
พุทโธธัมโมสังโฆ ใจเย็นๆไว้เถอะ
มากไปอ่ะ เยอะไปนะเพคะ
ไม่หรอกนะ
หม่อมฉันเพิ่งจะ20 กว่าๆเอง
กล้าวขุนศึก เจนรงค์
อยากให้ พระองค์ ได้คิด
คิดอะไรเหรอ
มนุษย์ มีหลาย ชนิด
สมองดี
บางคน
พูดถูก
ก็คิด เชโก
ใช่
ใจเย็นๆพ่อขุนศึก
กามันฉันอยากจะเตือนพระองค์พระยาค่ะ
ไม่ต้องคิดมาก
เอาแต่ธรรมะธรรมโม
ไม่ต้องไปเตือนฝ่าบาทเขาหรอก
มันดีแล้ว เป็นสิ่งที่ดีเราชอบ
เขาเป็นคนเย็นอยู่แล้ว
ใจเย็นๆ
เขาเย็นจนฉันร้อนเลย ตรงข้าม
เขาอยู่ในร่มโพอยู่แล้วสบายใจ
เดี๋ยวก็เอาผ้าเหลืองมาผูก
พะยะค่ะ
กล้าวขุนศึก เจนรงค์
ต้องเหมือนเรา
อยากให้พระองค์
ใจเย็นๆ
ได้คิด มนุษย์มีหลาย ชนิด บางคน ก็คิด เชโก บาง ลักโลภ โกรธหลง
มันก็มีในมนุษย์
มันไม่
ใช
ไม่ใช่คนปรงเหลียงฝ่า
่
ประสงค์
บาท
ทำด
เธอีนี่
มันก็ธรรมดามีรักโลภโกรธหลง
บางพวกทั้งต่อย
มันจะดีไปทั้งหมด
ทั้งตี มันก็ ยังมี มากโค บางพวกก็บ้า ฆ่ากันตาย เพราะอยากเป็นใหญ่ เป็นโต
มันมีในมนุษย์ธรรมดาทุกคนนั่นแหละ
องค์ต้องคิดมั่งนะพระยาค่ะ
เรื่องอะไรท่านขุนศึก
เอาแต่ใจบุญ เวลาเกิดอะไรขึ้นมาพระองค์ท่านเดี๋ยวนี้คนนะมัน คิดมากหน้าหลายตาพระยาค่ะ
ฉันพูดมีเหตุผล
ไม่ค่อยสบายใจเลยนี่ใบหน้า
นี่
เราน่ะ
ทำไม
ไม่ได้คิดจะคัดค้าน หม่อมฉันไม่ได้ค้านเจ้าพี่หรอกเพคะ ที่วันวันหนึ่งจะเข้าแต่ห้องพระ สวดมนต์ภาวนาหาสิ่งดีๆเข้าตัวเป็นสิริมงคลอันนั้นนะน้องก็ยอมรับ แต่คนเนี่ยมันวัดความคิดเหมือนกันทุกคนได้ยังไง เอาเป็นว่าไม่ต้องคิดเผื่อคนอื่น เจ้าพี่ไม่ต้องมองใครก็ได้
ทำไม
มองเมีย เนี่ยเมีย
ใช่ฉันรู้เธอตัดเพราะอะไรฉันเนี่ย
ดูหน้าด้วยว่าเมีย พระองค์ จะบวชไปเลยหม่อมฉันจะได้ไม่กังขา นี่เพิ่งมีพระโอรสองค์เดียวไม่คิดจะมีพระธิดาบ้างเหรอเบคะ
<laughs> สาธุพุทโธธัมโมสังโฆ
โอ้โห
เอาอีกแล้ว
ไปมีลูกคนเดียวนะดีแล้ว
ทำไมล่ะเบคะ
ถ้าไปมีพระราชธิดาอีกนะ
เป็นเพื่อนเด็ก
เธอก็จะ ลองคิดดูมันจะไม่ดีนะ
ไม่ดียังไงมันฉันมีแรงเหวี่ยงก็แล้วกันล่ะ
เดี๋ยวพระองค์ก็ได้กับพระหรอก
มีแรงทำหรือเปล่าเท่านั้น
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
มีอะไรหรือ
บัดเดี๋ยวนี้องค์ชัยยะสุรมหาราชแห่งลุ่มน้ำสารวิน ตีหน้าด่านแตกแล้วพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอวะ
ตีหน้าด่าน
พุทโธธัมโมสังโฆ
คุณศึกเจนรงค์อย่าช้า
ขอเดชะ พะยะค่ะ
สี่เราทัพทหารมีมากเท่าไหร่เกณฑ์ไปให้หมดต้านศึกกษัตริย์แห่งสารวินเดี๋ยวนี้
เราได้กล้าพะยะ
พระยาค่ะ
ช้าก่อน
ฝ่าบาท
พระองค์
จะไปไหนนะท่านขุนศึก
เอาตายจริง
ก็จะนำทหารไปสู้กับไอ้กษัตริย์ชัยยะสุรมหาราชพะยะค่ะ
ใช่ไงพระองค์
ไม่ต้องไป ท่านลองคิดดู ถ้ายกทัพจับศึกกันเมื่อไหร่ ต้องมีการเผชิญหน้า ทหารก็ต้องฆ่าฟันกันตาย แล้วคนที่อยู่ข้างหลัง ลูกเต้าเขาจะคิดยังไง
เจ้าพี่
นะโม
ใช่ไหม
คนอื่นเขาคิดเหมือนเจ้าพี่เหรอเพคะ ถ้าหากเขาคิดเช่นเดียวกับเจ้าพี่ เขาก็คงไม่ยกทัพมารุกรานเรา
จำไว้สิว่า ธรรมะย่อมชนะอาธรรม
โอ้ฉันอยากจะเป็นลม
วันนี้ พี่จะไปคนเดียว ทหารห้ามติดตามข้าอย่างเด็ดขาดเข้าใจไหม ถ้าใครฝ่าฝืนติดตามโทษฐานถึงกับประหารชีวิต
เจ้าพี่
เหมันเจ้าเอ๋ย จำไว้ดี ถ้าบายคล้อย พี่ไม่กลับ ให้คิดซะว่าพี่
เจ้าพี่จับอะไร
พระบาท พอง พะยะค่ะ
เราไว้ใจเจ้าพี่ แต่เราไม่ไว้ใจศัตรู เพราะฉะนั้น ทหารเรามีมากเท่าไหร่ เกณฑ์ไปให้หมด ติดตามอารักขาเหนือหัวอยู่ห่าง เราจะไปด้วย
พะยะค่ะไม่ต้องห่วงพะยะค่ะ
เชิญฟ้าหญิงเสด็จพุทธเจ้าค่ะ
ฝ่ายหญิง
ไปเถอะ
ข้าพเจ้าจะนำทางเองพะยะค่ะเชิญพะยะค่ะ ไปเว้ย
สาธุ พุทโธธัมโมสังโฆ ใจเย็นๆกันเถิดพวกท่าน อย่าทะเลาะกัน
ทัพต่อทัพ มาสมทบ สั่งให้ร้อม พลลบ กันเสียในกลาง สนาม
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
องค์สิริชัย
ล้อมไว้
ราชา ใหญ่จึงชักช้างยืนเฉย เร่งเข้ามารบ เลย
ใจเย็นๆก่อนพวกท่าน
ฟังคำชัยเยยกล่าวย้ำ โถ
เอาธรรมะ เข้ามามัด หรือ เป็นกษัตริย์ตาขาว หาก ท่านไม่กล้าโปรดฟังแล้วกล่าว ทหารของเราหาว ระหำ พระองค์เกรงกลัว และจงรีบกลับ
ตายแน่
อย่าริเข้ามารับ
พุทโธพุทโธ
สงคราม หากแม้นว่าเกรงกลัวแสงยานุภาพของเรายอมจำนนแต่โดยดีจะดีกว่า
ธรรมจารีสุขัง ใจเย็นๆอักษรตามหลังเส ติ
กล้ามาคนเดียวด้วย
ทำดีนั่นสิ
ตายแน่
นำสุขมา ไม่เผลอพราย เพียงพรำ ควรประพฤติตน อยู่ในกรอบ ควรประพฤติชอบดีชั่ว นี่ตนของตนควรรู้ตัวใครละสร้างความชั่วมีแต่ช้ำ
ไม่อยากฟัง
นี่ใครทำดีได้ดี นี่ใครทำชั่วได้ชั่ว ถ้ารักดี ห้ามจั่ว ถ้ารักชั่วตกต่ำ
มาสอนอะไรเนี่ย
ถ้าหากรักจัว
ปะโถ
แบกเบา ถ้าหากรักสาว แบกหนัก ถ้ารัก กันทั้งผล ทั้งมรรค มักมีแต่คน อุปถัมภ์ ควรนึกถึง พระอรหัง ไว้เป็นหนทาง แนวธรรม
มาครัน
พุทธเจ้าค่ะ
พุทโธธัมโมสังโฆ
จัดมัน
ธรรมพุทโธนะมึงตาย
ใจเย็นๆกันเถิดท่านอะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยโอ๊ย
เจ้าพี่ เจ้าพี่ไหมคะเจ้าพี่
นี่ใครวะเนี่ยค่ะ
ทอง
โอ้เจ้าพี่ เจ้าพี่
โอ้ย
จับพวกมันให้ได้นะเจนรงค์
นี่จะมาทำไมเนี่ย
เจ้าพี่เพคะ
ทำไมสู้ไม่ได้เลยทหารฝีมือแค่นี้ โอ้โหต้องเจอกับข้า
จะฆ่าเจ้าแล้ววะ
ไอ้ เฮ้ย
ฆ่ามันเจนรงค์
หาก่อน
เจ้าพี่
โอ้ย
พระองค์ห้ามทำไมพะยะค่ะ
เจ้าพี่ ทรงห้ามทำไมเพคะ
ท่านขุนศึก ท่านกำลังทำอะไรเนี่ย
กระหม่อมฉัน
ตอบ
กำลังจะบั่นพระเศียรขององค์ชัยยะสุรมหาราชไงพะยะค่ะ
พุทโธธัมโมสังโฆ
เจ้าพี่
โอ้
ท่านขุนศึก
พะยะค่ะ
ถ้าท่านทำแบบนี้ ท่านคิดว่ามันจะจบอย่างนั้นเหรอ ถ้าหากว่าฆ่าเขาตาย ญาติพี่น้องเขา ก็ต้องกลับมาล้างแค้นกันโดยที่ไม่จบสิ้น กี่ภพกี่ชาติ มันถึงจะจบกัน
เจ้าพี่ อย่าเพิ่งจัดอะไรเลยเพคะ
แต่พระองค์ท่าน
ขอให้ชีวิตเรา
องค์ชัยยะสุรมหาราชจะเป็นคนเอาชีวิตพระองค์ท่านนะพะยะค่ะ
อย่าไปโกรธเขาเลย
โอ้โหพระองค์ก็แบบนี้แหละ
ก็เพราะอย่างนี้ไงน้าโมเลือดโชกมาเลยเชียว
โกรธคือโง่ โมโหน่ะคือโทษ ปล่อยเขาไปเถอะ
องค์สิริชัย
โอ้
หม่อมฉันเพิ่งตระหนัก แก่พระทัย ก็เมื่อเห็นพระองค์ได้กล่าวเช่นนี้ พระองค์เป็นกษัตริย์ที่ใฝ่ในธรรมะ ไม่คิดที่จะเล่นสงครามเลยแม้แต่สักนิด
โอ้
ข้าพเจ้า ชัยยะสุรมหาราช ขอปฏิญาณแต่พระองค์ณบัดนี้ว่า ตั้งแต่บัดนี้จนเบื้องหน้า
โอ้
สงครามระหว่างเรา ทานตะวันและสารวิน จะไม่เกิดขึ้นอีกหม่อมฉันทูลลา
ช้าก่อน คนเรา
ฝ่าบาท
ลิ้นไม่มีกระดูก จะพูดอะไรก็พูดได้ ในคำพูดของเจ้า ไหนล่ะ จะเอาอะไรมาเป็นเครื่องพยานยืนยัน เราจะเชื่อคำพูดเจ้าได้อย่างไร
ใครอยากจะรู้ว่า สตรี ที่คุยอยู่กับข้า ท่านคือใคร
ฝ่าบาททำใจดีๆไว้พะยะค่ะ
เรานามว่าเหมันเทวี มเหสีแห่งองค์สิริชัย พอหรือไม่ ที่จะปะวาจาด้วยเจ้า
หม่อมฉันถวายบังคม ได้ ในเมื่อ หม่อมฉัน เป็นผู้นำศึกมา และพ่ายแพ้ ดังที่พระองค์พูด ลิ้นคนเราไม่มีกระดูก หม่อมฉันตระหนักว่าแพ้คือแพ้ จงจำเอาไว้ว่า อีก7 วัน เชิญพระองค์ส่งตัวแทนสู่แผ่นดินสารวินและหม่อมฉัน จะ นำเครื่องราชบรรณาการถวายแด่พระองค์ ทูลลาพุทธเจ้าค่ะ
ฟาบาท
ฟาบาเป็นไงมั่งพะยะค่ะ
ช่วยนำเจ้าพี่เข้าไปในเมืองจะได้รักษาเยียวยากันทัน
กันทันทีพะ
นะ
ไปเถอะพะ
ยะค่ะ
เบคะ
ยะค่ะ
ไม่
ทำไมแล้วเบคะ
เหมัน
ฟาบาท
ฟังพี่นะน้อง ไม่ต้องไปแล้ว พี่ไปไม่ไหวจริงๆ
ทำไมแล้วเบคะ
แข็งใจหน่อยพะยะค่ะ
เมื่อถึงตรงนี้ พี่รู้สึกเสียดายจริงๆ ที่เรามีพระราชบุตรเพียงพระองค์เดียวคือขมพัด น่าจะมีพระราชธิดาให้เจ้าอีกสักพระองค์หนึ่ง
ไม่เลยเบคะ ไม่ต้องตรัสอะไรแล้ว หม่อมฉันเย้าพระองค์เล่น จริงๆแล้ว ลูกของมะพัดคนเดียว ก็เพียงพอ เราจะได้ให้ความรัก กับลูกได้เต็มที่ยังไงเบคะ นะอย่าคิดอะไรมากแล้วก็ไม่ต้องตรัสอะไรแล้ว
ใจดีพะยะค่ะ
ท่านขุนศึก
องค์ดีชาย พะยะค่ะ